ก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้รักประชาธิปไตย และห่วงใยบ้านเมืองทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองห้าหกสี่ นะครับ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็มีประเด็นหลายๆประเด็นรวมๆมัดกันหลายๆอัน ทั้งมีเรื่องที่เป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะครับ เอาเรื่องดีก่อนแล้วกัน เรื่องดีตอนนี้ก็คือ คืออะไรล่ะ ก็มันก็ไม่มีเรื่องดีอะไรหรอก มันก็เป็นเรื่องสัพเพเหระนะครับ เดี๋ยวค่อยไล่กันไปทีละประเด็นแล้วกัน เอาเรื่องร้ายก่อนนะครับ เรื่องร้ายก็มี มีการทำร้ายนักศึกษา ห้างชื่อดังนะ ไอ้พูด พูดเลยแล้วกัน เขาพูดกันหมดละ ไอคอนสยาม ไอห้างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกว่าใครเป็นคนถือหุ้น ที่แน่ๆนะครับ ที่รู้มานะครับ ก็น่าจะเป็นพระ อ่ะ ไม่ใช่พระ ไม่ใช่ขออภัยนะครับ เป็น เอ่อ ในหลวงนะครับ รัชกาลที่สิบ เป็นคนถือหุ้น แล้วก็มีธนาคารอีกแห่งหนึ่งคือไทยพาณิชย์ ใช่ไหมนะ ก็จะถูกต้องนะครับ แล้วก็มีเรื่องวัคซีน อ่ะ วัคซีนของไบโอเทคอะไรเนี่ยนะ แล้วก็มีเรื่องคุณธนาธร อ่ะ ที่พูดเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องวัคซีน ก็มีการ เอ่อ รัฐไทยก็รับความจริงไม่ได้ก็โจมตีกัน งงมาก แค่เขาพูดความจริงก็ไม่ได้อะไรแล้วนะครับ ก็แจ้งความ หนึ่งหนึ่งสอง อีกแล้วครับ คือประเทศนี้จะพูดอะไรก็โดนปิดปากหมดนะครับ ไม่ ไม่สามารถพูดอะไรได้นั่นแหละเนาะ เอาไล่ทีละอันแล้วกันนะครับ ไปดูที่ถือหุ้นก่อนครับ อ่า ของไอคอนสยาม ผู้ถือหุ้นไอคอนสยามนะครับ เดี๋ยวนึง <coughs> ค้น Google ก่อนนะครับ Google นี่เป็นตัวที่หาข้อมูลได้ง่าย แล้วช่วงนี้นะครับก็ฝากเตือนไว้ด้วย ช่วงนี้มีทั้งฝุ่น และก็โควิด สิบเก้า มีหลายๆอย่างที่ต้องระวังตัว <coughs> ระวังตัวกันด้วยนะครับ ในช่วงนี้หายไปไหนนะครับ ช่วงนี้ที่ว่าหายไปไหนก็ไม่ได้หายไปไหน เพราะว่าไปเตรียมงานต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำโปรเจกต์ใหญ่ในวันนี้แหละนะครับ เอ้ย ใน ในปีนี้แหละ พูดกำกวมไปนิดนึง ก็อยากจะให้รู้ว่าคนที่ถามถึงว่าไปไหนกัน มันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับ เอ่อ <coughs> ไอคอนสยามนี่ เป็นโครงการห้างสรรพสินค้าที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนาะ เออเป็นอาคารพาเอ่อเชิงพื้นที่เชิงพาณิชย์แบบผสม ห้าสิบ ไร่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซอยเจริญนคร ก็มันมีเหตุการณ์คือ เอ่อนักศึกษาผู้หญิงนักศึกษาคนนี้นะ เข้าไปชูป้ายเรื่องวัคซีน ที่เป็นของเจ้านะครับ แต่ก็โดนยามของที่สยาม เอ่อ ไอคอนสยามนั้นทำร้ายร่างกายหรือตบหน้านั่นเองนะครับ ก็คนถือหุ้นก็เกิดระหว่างสยามพิรพิวรธรนะครับ เครือเจริญโภคภัณฑ์ เครือเจริญโภคภัณฑ์นี่ก็เป็น ซี พี เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กับแมกโนเลีย ควอลิตี้นะครับ ดีเวลล็อปเมนต์ มีพิธีวันวันเอ่อวันที่เปิดโครงการนี้วันที่เก้าพฤศจิกายนหกหกหนึ่ง อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็เครือเจริญโภคภัณฑ์นี่มันเป็นของใครนะครับเนาะเป็นเจ้าสัวผูกขาดนั่นเองนะครับ คือเหตุผลที่ตบหน้าก็คือไม่อยากให้แสดงการเมืองในพื้นที่นั้นนะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นพื้นที่สาธารณะ แต่ถือว่าเป็นของเจริญโภคภัณฑ์ เป็นเจ้าสัว ก็ถือหุ้นใหญ่ก็เลยทำตัวเบ่งไปหน่อย คนก็ด่ากันเยอะแยะนะครับ อ๋อ แล้วก็มีเรื่องโจไบเดนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ก็มีการจัดงานยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ เนาะ เอ่อ มีเรื่องอะไรเยอะแยะเลย แล้วมีเรื่องยิบยิบย่อยๆ ก็คือเรื่องการก๊อปเพลงนะ เฉลิมศรี เฉลิมชัยเนี่ยนะนะ อะไรเนี่ย สัก สักอย่างนะ ไม่ได้ติดตามเหมือนกัน แต่ว่าเห็นข่าวพอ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 ว่าก๊อปเพลงนะ เพื่อนไม่ไหวไปนั่งดูได้ ย้อนหลังกัน อันนี้ก็ไม่อยากจะสนใจเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ยิบยิบย่อยๆ ยังมีเรื่องอะไรอีก มันมีเรื่องเยอะมากนะครับ เรื่องนิดๆหน่อยๆก็คือ การจับกุมคนที่ไปถือป้ายบ้างไปเขียนป้าย อ้อ แล้วก็ยังมีเรื่องป้ายที่ไปเขียนที่ อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ใช่ไหม หรือว่า เอ่อ อนุสาวรีย์ นะครับ ชัยสุวรรณภูมิหรือเปล่า จำไม่ผิด นะมั่วไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ข้อมูลมันก็นานแล้ว แต่ว่าพอจำได้ นะก็มีการไปจับนักเรียน ไปทั้งกองพันเลย น่าอายชิบหาย นะครับ ตำรวจแต่ไปจับนักศึกษาที่เขาแค่ไปแสดงความคิดเห็นเรื่องการเมืองเท่านั้น ก็โดนแหละนะครับ ก็ น่าอายจริงๆ ไม่เคยเจอใครน่าอายขนาดนี้ แล้วก็รวมๆมาครับ เป็นประเด็น ที่รวมๆรวมๆมาครับ ก็ เรา พูดรายลำบาก เพราะเรามีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองที่มันไม่เท่าเทียมกับใครทั้งนั้นนะครับ มีกฎมากดหัวเราอยู่ นะ ก็ พูดลำบาก นะครับ อย่างที่คุณธนาธรบอกนะครับ เราควรตรวจสอบ วัคซีนที่จะมาฉีด ว่ามันคุ้มกับภาษีเราไหมนะครับ อย่างประเทศอื่นเขาก็ฉีดกันไปหมด นะครับ ประเทศเอเชีย ประเทศแรกคือสิงคโปร์ นะได้ฉีดวัคซีนเป็นประเทศแรกของเอเชีย นะ แต่ประเทศไทยนั้นก็รอ วัคซีนพระราชทานอยู่นั่นแหละนะครับ เนาะ ก็ต้องรอ พระเจ้าประทานลงมานะครับ เดี๋ยวจะมา อ๋อ เรื่องลุงพลอีกนะครับ เยอะจริงๆ ไม่รู้อะไร ลุงพลที่กระชากไมค์ นักข่าวช่องอมรินทร์ หาเรื่อง นักข่าวช่องไทยรัฐทีวี อันนี้เดี๋ยวก็มาติดตามกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาจะทำอะไรเลย นะครับ ก็มีงาน ที่ต้องทำเยอะแยะ มีทั้งเรียน มีทั้งทำงานนู่นนี่นะครับ เดี๋ยวเอามาสรุปกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็รวมๆไป เป็นประเด็นรวมๆกันไปนะครับ ก็ เจอกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ